หลวงปู่ลีกุศลธโร วัดป่าเกศรศิรคุณธรรมเจดีย์หรือวัดภูผาแดง อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี ศิษย์เอกของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หนึ่งในแม่ทัพธรรมสายวัดป่า ที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ให้สมญานามว่าลีรวยธรรม เกิดเมื่อวันที่ 5 กันยายน ปีพุทธศักราช 2465 ตรงกับวันอังคาร ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 10 ปีจอ ที่บ้านเก่า ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เป็นบุตรของนายปุ่น และนางโพ นามสกุลสาลีเชียงพิน มีพี่น้องร่วมกัน 9 คน สมัยอายุ 12 เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 พออายุได้ 20 กว่าปี ก็ได้ทำการแต่งงานกับนางสาวตี เมื่อภรรยาตั้งท้องแล้วคลอดลูกออกมาตาย ท่านก็ได้เกิดความสลดเสียใจเป็นยิ่งนัก ท่านเล่าว่าการแต่งงานของท่านมิได้แต่งกันด้วยความรัก แต่แต่งงานกันด้วยประเพณีที่พ่อแม่บอกให้แต่งกันเท่านั้น ท่านเองไม่เคยมีคนที่รัก และยังไม่เคยรักหญิงใดเลย ท่านอยู่กินกับภรรยาได้2 ปีกับ 6 เดือน จึงออกบวช พอได้ไปฟังธรรมะจากพระกรรมฐานที่เป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นที่เดินธุดงค์มาพักยังป่าแถบหมู่บ้านของท่าน หลวงปู่ลี อุปสมบทที่วัดศรีโพนเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 30 มกราคม พุทธศักราช 2493 โดยมีพระธรรมเจดีย์ จูม พันธุโร เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงปู่ฟั่นอาจารย์โล เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงปู่ลีกุศลธโร ท่านบวชเมื่อครั้งที่เผาศพพระครูวินัยธรมั่นภูริทัตโต
วินัยธรมั่นภูริทัตโต
เมื่ออุปสมบทได้ฉายาว่ากุศลธโร แปลว่าพระผู้ทรงไว้ซึ่งความดี จากนั้นท่านก็ได้ติดตามหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน จนกระทั่งมาสร้างวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี หลวงปู่ลี ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัวรุ่นแรกๆ และมาตั้งวัดป่าภูผาแดง ท่านได้รับการยกย่องจากหลวงตามหาบัวว่าเป็นเศรษฐีธรรม และหลวงตามักจะเรียกท่านสั้นๆว่าธรรมลี ในอดีตมักติดตามหลวงตามหาบัวไปตามสถานที่ต่างๆ ท่านเป็นศิษย์ที่ซื่อสัตย์ เคารพยำเกรง และปฏิบัติตามคำสอนของครูอาจารย์ อย่างหาที่ติมิได้ เป็นหนึ่งในกองทัพธรรม ผู้ออกช่วยตั้งโครงการผ้าป่าช่วยชาติ เพื่อบูชาครูอาจารย์ หลังสิ้นหลวงตามหาบัว ท่านได้เริ่มก่อสร้างพุทธมหาเจดีย์ ณ วัดป่าเกศรศิรคุณธรรมเจดีย์ เพื่อเป็นอนุสรณ์แทนองค์พระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ต่อมาภายหลังหลวงปู่ลีท่านมีอาการอาพาธด้วยโรคชราตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2561 คณะศิษยานุศิษย์และพระอุปถากได้ดูแลอย่างใกล้ชิดจนมาถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561 เวลา 15:15 น.หลวงปู่ลีได้ละสังขารอย่างสงบณห้องปลอดเชื้อข้างศาลาใหญ่สิริอายุ 96 ปี 1 เดือน 11 วัน 68 พรรษา คณะศิษยานุศิษย์และพระอุปถากได้นำสรีระสังขารของหลวงปู่ลีออกจากห้องปลอดเชื้อขึ้นมาไว้บนศาลาใหญ่อนุญาตให้ญาติโยมขึ้นสรงน้ำทั้งนี้คำสั่งเสียของหลวงปู่ลีให้ไว้กับคณะศิษย์ว่าไม่ต้องการจะเก็บสรีระสังขารไว้นานให้ดำเนินการตามประเพณีหรือวิถีของพระวัดป่าและได้ทำพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2561
ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาดูเหรียญของหลวงปู่ลี กุสลธโรนะครับ วัดภูผาแดงนะฮะ วัดเกศรศีลคุณธรรมเจดีย์ นะที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ ศิษย์สายตรงนะฮะ หลวงปู่มั่นเลยนะครับศิษย์สายพระป่าพระปฏิบัตินะฮะ เหรียญของท่านก็มีหลายรุ่นอยู่เหมือนกันนะฮะรุ่นนี้ก็ปี 2557 นะฮะความ สวยงามของเหรียญก็กำลังดีนะผมชอบเหรียญประมาณนี้นะ กำลังดีเนี่ย เหรียญขนาด มาตรฐานสำหรับเรานะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมจะชอบเหรียญที่มีขนาด ประมาณนี้ คือ เห็นชัดเจนดี เหรียญเล็กๆเหรียญเม็ดแตงอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยสันทัดสักเท่าไหร่ จะชอบประมาณเหรียญ ขนาดนี้นะฮะ ใบหน้าของหลวงปู่ลีนี่ก็ แกะได้ดีนะ ปี 57นะ ตอนท่านอายุ 91 ปีนะฮะนี่ เหรียญโดยทั่วไปแล้วที่เห็นกันก็เป็นเจาะห่วงเอี้ยวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็มีเนื้อทองเหลืองด้วย เท่าที่ผมเห็นนะแต่เนื้ออื่นเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะเห็นเนื้อทองแดงกับทองเหลืองทองทิพย์อะไรประมาณนี้นะ ทองระฆังเนี่ย หลวงปู่ลีกุศลทโร ลืมนะหลวงปู่ลีกุศลทโรเนี่ยมี ไฟตรงนี้เม็ดหนึ่งด้วยนะในเหรียญ นอกนั้นก็ไม่ได้เห็นโค้ดอะไรนะไม่ได้เห็นโค้ดอะไรมากนะครับ นะ เหรียญนี้เรียกว่าเหรียญตุ้มโฮมนะตุ้มโฮมเป็นชื่อใน ตำบลนั้นนะฮะน่าจะใช่นะเพราะผมเห็นมีคาเฟ่ด้วยนะตุ้มโฮมคาเฟ่ จังหวัดอุดรธานีน่าจะประมาณนั้นนะ คงหมายถึงกองที่มีขนาดใหญ่ละมั้งนะกองโบราณที่มีขนาดใหญ่อะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็นี่เป็นเจดีย์ที่ท่านสร้างเพื่อที่จะระลึกถึงนะบูชาครู หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะ ตามประวัติที่อ่านนะนี่ก็เป็นคาถา หัวใจ นกยุงทองนะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะ แล้วก็มีช้างหมอบ ซ้ายขวาชูดอกบัวนะเป็นสัญลักษณ์ของ การ พระป่าอีกต่างหากด้วยนะ นอกจาก อัฐบริขารนะ วัดป่าภูผาแดงหรือว่าวัดภูผาแดงนะบางทีก็เรียกว่าวัดภูผาแดงอันนี้เขียนไว้วัดป่าภูผาแดงนะ จังหวัดอุดรธานี 91 แต่ว่าไม่ได้เขียนปีพ.ศ.นะประมาณอายุท่าน 91 ก็เป็น ปี 2557 นับจากปีที่ท่านมรณภาพไปปี 61 นี่ ก็เป็นเจดีย์แล้วก็มีหูตัด ประมาณนี้หูเจาะประมาณนี้มีเจาะ มีตัดปิ้นประมาณนี้นะนอกนั้นไม่ได้มีโค้ดอะไรที่ จดจำนะก็คือต้องส่องกันนะ เหรียญยังไม่ได้เป็นที่นิยมมากนะครับก็ยังเช่าหากันราคาแบบว่า หลักร้อยต้นๆนะ หลักร้อยต้นๆ ไว้ระลึกถึงคุณงามความดีของท่านนะอย่างคำสอนต่างๆเนี่ย เราเองก็ไม่ใช่ลูกศิษย์สายตรงไม่ได้ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะไม่รู้หรอกว่าท่านสอนอะไรไว้บ้างนะ แต่ก็มีเหรียญของท่านไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะฮะว่าท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างแห่งพุทธศาสนิกชนนะในการ เจริญรอยตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งเหรียญที่พามาให้ได้ชมกันนะฮะในศิษย์ที่ไม่ได้อยู่ในสายท่านตั้งแต่ทีแรกนะฮะ ก็สนใจยังไงก็ลองแสวงหากันดูเช่าบูชาแล้วกันนะครับ เรามาดูหน่อยแล้วกัน <laughs> ว่า เขาแกะสวยงามอย่างไรนะฮะ นะฮะ รอยหยักย่น หนังใต้ตานะฮะแล้วก็ แววตาของหลวงปู่นะครับโอ้มีไฝมีสิวมีอะไรด้วยนะโอ้ แกะถึงขนาดเลยนะฮะนี่ เขาแกะผดด้วยหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นที่บล็อกนะบล็อกมีผดด้วยนะฮะ นี่ แววตากลมเลยนะในเมตตาของหลวงปู่เนี่ยนะ โอ้ ดูไปดูมาเหมือนพระสังกัจจายอยู่เหมือนกันนะ องค์หลวงปู่นี่ รูปถ่ายของท่านก็มีรอยยิ้มเนี่ยรอยยิ้มให้ลูกศิษย์ลูกหา ดูแล้ว เรียกว่าอะไร เจริญหูเจริญตานะมีแต่รอยยิ้มนะหลวงปู่เนี่ย ดูความคมชัดของการแกะเหรียญนะฮะ แล้วก็ด้านหลังมีตุ้มโฮมนะ เป็นกองใหญ่อะกองขนาดใหญ่แล้วก็มีช้างหมอบนะนั่งรับอยู่นะฮะ ซ้ายขวา ด้านบนนี้ก็เป็นองค์เจดีย์นะ ซ้ายขวาก็เป็นหัวใจของ คาถาพระคาถานกยุงทอง ซึ่งเป็นคาถาสาย พระป่าโดยแท้นะมันภาวนากันก็ดีนะฮะเก็บไว้นะ ภาวนาให้ อยู่ในจิตนะของเรานะติดอยู่ในจิตในใจของเราเนี่ยนะก็เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนี่ยช้างเนี่ยสวยไหม นะฮะ กับเหรียญตุ้มโฮมนะ ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ